สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Play ครับ วันนี้เราจะมาขุดดินทำปราสาทกันนะครับ โอเชฟสวัสดี ครับสวัสดี ไม่ ยาก ไอ้ยากอีกแล้ว แกนี่นะ
ช่วยขุด
เพราะ
ครับ
ให้เชฟมันเล่นรถเกรดไหมมันเล่นล้อหลุดแล้วน่ะ มา
ให้เชฟเล่นไป
ให้น้องเล่นจะเป็นไร
เดี๋ยวคอยเอาเตาซ่อมเหรอ มันขุดได้เลย ทีนี้ก็มียาก
ขัดใหญ่เลย ไปพี่เดี๋ยวพ่อไปช่วยตักเชฟดีกว่า เชฟตักใส่นี่ เดี๋ยวพ่อช่วยตักเอ้ย เชฟตักน้องก็ได้พ่อตักสองคนพี่เชฟ
โหเชทำยากกว่าใคร เอ้าสติ๊กเกอร์หลุด แกะออกเลยไหม
ช่วยพ่อตัก
เชฟ ไอ้ พอย่านี่แหละ
โกยทางนี้ให้มันเป็นวงกลม
นี่ใครก็ได้ นี่ มันหลุดออก ได้จ้ะ น้อง เอารถจากเต็มแล้ว
นี่ให้มันเป็นป่องแล้วเริ่มเป็นป่องแล้ว เดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวทางพี่เช
ของเชฟนี่มันหลุดง่ายจัง มาแล้ว
ได้ยัง
นะ เด็กๆเลย
ดินออกก่อน อ๋อยกไหวไหม
ใส่ไปครับ ใส่ไปครับ
อ๋อใส่ไปเลยก็ได้ ใส่ไป ขึ้นไม่ได้
เออ
เอาใส่รถมาใส่รถมา
เอา
หันท้ายมาให้พ่อดิ นี่ฟืดหันมาด้านนี้จะได้ใส่ไป นี่ด้วยมาเติมน้ำกัน
มาเชฟคันใหญ่เองเจ็บเจ้าใจเจ็บเจ้า
อ๋อเชฟไปเชฟไปใส่ไป น้ำถึงไหมปิดท้ายด้วย ท้ายด้วยเดี๋ยวน้ำรั่วหมดก่อน
ไม่มันไม่รั่วเฉยๆแต่มันสะเทือนเฉยๆ เอาจะขึ้นยังไงกระโดดตัง กระโดด ตัง เชฟ ไปแล้วอีก
ใส่มาแบบเชฟ
เฮ้ย
ยกไหวไหมน้อง ไปคันแรกไปเลย อันนี้ต้องปิดท้ายด้วย โอ้ รถใดรถยกบอก
เริ่มเป็นละ ถม ทะเล
เชฟโกยผสม
ถมทะเล แต่ถ้าแมคโครติดลม ต้องเอาให้แมคโครมาอยู่ในนี้ เฮ้ยตัวเชฟมันเปียกได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องแล้วเอาแมคโครออก นี่จะถม มันจะถมได้ไง จะถมได้ไง อันนี้มันลงแล้วดิ ใช่
ชุดดำ
ตอนนี้พ่อต้องทำด้วยเพราะมันยาก
มารถดำมา
โอ๊ย
พี่ครับแมคโครมาครับ โอ้โหดูโยโย่เลย
เลยเข้าแล้ว
ไหนรถดัมเชฟล่ะ รถดัมคันใหญ่ล่ะ
อีกแค่หนึ่งดึงดึง ดึง โอ้ เป็นแช่เลย
เด็บ เด็บ
ทำไมพ่อไม่ยก
เอาเชกองกันให้เชฟเอาไปที่
เชฟเอาไปเทไป
นู่น ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
เอ้ยรถคว่ำ
รถคว่ำ <laughs>
ไหนพี่เชใส่ให้น้องดูสิ
เอาขึ้นลูกเอาขึ้น
เชใส่ให้น้องดูก่อนเชครับ
โอ้โหแมคโครมาช่วยรถคว่ำ
ถอยหลังหน่อย
ฮึบ ฮึบ
เอา เฮ้ยเอา เฮ้ยเอาเจาะลึกๆเลยแล้วก็ถอยหลัง เอา ตรงล้อมันดีกว่า ได้แล้ว ดินยังอยู่อะครับ
ใส่
ดินยังอยู่
นี่ไปด้วย กองกัน กองกัน
เชฟเทตรงนี้ครับเทตรงนี้ครับเชฟ
เทตรงนี้
เชตรงพิเชษ
เท ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย จะเทออกไม่หรอก นี่
อ้าว คนละคัน
ดู คันนี้เสร็จแล้ว เจ๊มา เลยแมคโครคอยมาโกย อ่ะพ่อตักไฟหน่อยพ่อ เขตรถทำทาง เอ้ยโอ้ รถอีกแล้วรถสาย ทำทาง เชฟถอยพี่จะเลี้ยว
เอาไปพูนๆเลยครับรถนี้ รถดินนี้ให้พิเศษครับ โอ้ครับรถดินนี้
เจ็ดเต็มแล้วนะ
ให้พิเศษเลย
ถนนนี้ให้พิเศษเลยสำหรับรถดำ
ชั่ว ครับราคาพิเศษครับไป อย่าให้ดินมันตกนะครับ เอาอีกครับได้ไหมครับ ครับคน
มีที่ทะโล
อ้าว
มา
คนบรรทุกรถบรรทุกดินดีๆให้หล่น
อ้าว
ไหนรถดำพี่เชฟเอามา
ไปตามถนน
นี่
หนักจริงๆคันนี้ เกือบจะถึงแล้วโอ้หนัก อี อี ดีดีดี
เยอะเหมือนกันครับ ของพี่เชฟก็เยอะเหมือนกันครับ สูงๆเลยของพี่เชฟ
เทแบบนี้เอา
ตุ้ม
แมคโครกดลง กรอบ
อ้าวของพี่เชฟได้แล้วสายไป สายไปต่อจากพี่เชไปเดี๋ยวพี่เชรอขุดอยู่นั่นแหละ เฮ้ยสายดีๆมาแล้ว
เด้มาแล้ว
มาแล้ว
ปีปี
เฮ้อค่ะไป เอาคันนี้ไป เอา
ทีนี้ เองมาแล้ว
เอางั้นพ่อมาขุด เอาใหม่
เอาช่วยกันเชฟดึงทางนู้นเชฟดึงทางนู้น
บีบีนี่ไปบอกบีบี
ฮะงั้นพ่อมาตักดินออกด้วยกันเชื่อจะไปตักอันนี้
ไอ้
บีบี
เทได้ยัง
บึ้ง
ไปเอาดิน
บุ้ง
อันนี้ต้องรอเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย
บุ้ง นี่ด้วย
ปาราฟิต ต้องนะ
เดม ลูก
ยังไม่เต็มเลย
ลูก ลูก แม่ แม่ ลูกดาวรัว ไว้จะรัวแล้วไม่ไป รัว รัว ปิ้ว รัวปิ้ว
ไปได้ โอ้
ป้า
เมื่อกี้รถ
รารูเปียว ปิวป้ารู้ดารัวปิว
ครับ
รัวปิว
โอ้ยโอ้ย
ได้ไหมเชฟได้เอาโคโกย
เพราะเชจะจับพ่อไม่โคโกย
เชฟโกยพ่อขับนี่ ช่วยขับ
ให้พ่อโกย
จับมา โอ้โหแมคโครจะขึ้นรถอยู่แล้ว แมคโครคันน้อยกว่า อ้าว แล้ว อย่าโกยขึ้นแบบพี่เช
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เราจะทำปราสาทกันให้มันเป็นปราสาท
เชดันลง
โอ้ย
เชจะตะคองไว้ แล้วเชฟไปบดทางถนนเนอะ ลอยเอาไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ไหลไหล
งั้นมันก็
เชแต่งให้มันเป็นปราสาท
ทำไม่ได้
ใช่ไหมพ่อจะแต่งละ
โต
นะ
น้องน้ำเตาน้ำ
เชจะถมให้มันเรียบ
ใส่
จบเอ็ด เอ้ย วัตเตอร์วัด
เด็กนี่ เด็กนี่เลยนะ
นี่อย่าเพิ่งเก็บ
เด็กเลยนะ
ไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อทำทางเรียบๆก่อน
ไม่เชจะทำเอง พ่อใช้รถนี้กดดันดันเพน
อะไรนะ
เอาแมคโครเจาะให้มันเป็นรูเข้าเหมือนทางเต่าน่ะ
ตะบังเลยนะ
ไม่
ดำดิ
ไม่
เดดำมันเลย
ไม่
เลย เดดเลย
จะถมให้มันเรียบๆก่อนเฮ้ยอะไรอะ เชฟเป็นเล่นฝั่งนี้
ทางเข้า
ระวังเลยนะ ระวังเลยนะ ว่าระวังเลยนะ เนี่ยอะไร
เดี๋ยวพ่อจะจุดให้ดู
ดูอะไร
วิธีทำประตู
อ้าว เจาะเข้าไปเลย จับ แล้วก็เจาะ พ่อจ๋าเลย
เสร็จยังครับปราสาท
เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงกันเลยนะคะ
ครับเก็บรถที่นี่เก็บรถครับ
นี่
รถที่ใช้ทำมีรถอะไรบ้าง
รถที่จะทำอันนี้รถอะไรครับ
รถเกรด รถตัก รถดั้ม2 คัน อันนี้รถตัก อันนี้รถแมคโคร อันนี้รถแมคโคร ว้าว อันนี้รถดั้ม เอ้ยหนักจริงๆคันนี้ถือมือเดียวเนี่ย แล้วก็รถทำทาง ต้องทำทาง
ตรงนู้นก็ได้
แล้วก็รถแมคโคร
สองคัน
2 คัน
แมคโคร2 คันครับ
2 คัน ตั้งอะไรนะ ถมให้มันเรียบ แสบตาโดน มันบัก ถม อย่าลืม กดติดตาม subscribe กดกระดิ่ง ข้างล่างนี้ให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับ
เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จับ